ปู่ผมเคยสอนเคล็ดลับความสำเร็จครับ ว่าถ้าเกิดหลานอยากจะประสบความสำเร็จ หลานจะต้องทำทุกอย่างที่หลานคิด ผมถามกลับไปว่าอ้าวแล้วทำแค่นั้นผมประสบความสำเร็จแล้วเหรอครับ ปู่ผมตอบกลับมาว่า เพราะว่าคนส่วนใหญ่คิดคิดคิด แต่ไม่เคยลงมือทำแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่หลานลงมือทำเท่านั้นแหละหลานก็จะประสบความสำเร็จ เมื่อผมมีความฝันครับ ผมก็เลย ทำตามความฝันของผม ผมอยากจะมีธุรกิจส่วนตัว ผมก็แค่ลงมือทำเมื่อผมอยากเป็นนักเขียน ผมก็แค่ลงมือเขียนหนังสือ ถ้าเราอยากให้การลงมือทำเป็นเรื่องง่ายๆครับ เราก็ทำมันทุกวันสิ คล้ายๆ กับที่เราทานอาหาร คล้ายๆ กับที่เราใส่เสื้อผ้าทุกวัน การเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งมันก็มีอุปสรรคครับ เพียงสิ่งเดียวที่คุณต้องทำก็คือ อย่าหยุดมัน อย่าเลิกมัน อย่ายอมแพ้ และสักวันคุณก็จะไปถึงจุดที่คุณต้องการ ความฝันมันก็จะมีการเดินหน้า แล้วก็จะมีข้ออ้างประกอบไปด้วย หลายคนมักจะบอกว่าฉันเด็กเกินไป ฉันแก่เกินไป มันยากเกินไป และฉันก็ยังไม่พร้อม เหตุผลที่เราไม่ทำเนี่ยมีประมาณ 48,000 ข้อที่เราคิดได้ แต่ผมคิดว่าเราขอเหตุผลเดียวเท่านั้นแหละ ที่จะทำให้เราลงมือทำเหตุผลเดียวแค่นั้นก็พอ และถ้าเมื่อไหร่คุณเริ่มลงมือทำแล้ว เหตุผลข้อเดียวนั้น จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป มันจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้นครับ ถ้าเมื่อไหร่คุณลงมือทำแล้ว คุณทำมันสำเร็จด้วยมือของคุณเอง ไม่ต้องสนว่าจะไม่มีใครมาช่วยคุณ ไม่ต้องเสียใจที่ถูกปฏิเสธ ไม่ต้องแคร์ว่าใครจะดูถูกความฝันคุณ เพราะคนที่ประสบความสำเร็จเขาลงมือทำด้วยตัวเองทั้งนั้น ความฝันของเราเราต้องทำเอง คนสำเร็จทั้งหลาย มาร์คซักเกอร์เบิร์ก บิลเกต สตีฟ จ็อบส์ แจ็คมา เดวิด เบ็คแฮม เมสซี่ โรนัลโด เฉินหลง โทมัส เอดิสัน พวกเขาไม่ได้มีปีกงอกออกมาจากข้างหลัง พวกเขาไม่ได้มีหัวอีกหัวหนึ่งงอกออกมาจากท้ายทอย และในเมื่อมีคนทำได้ คุณก็ต้องทำได้ พวกเขาเป็นมนุษย์เหมือนกันครับ จงเริ่มต้นในสิ่งที่คุณต้องเริ่ม จงทำในสิ่งที่คุณต้องทำ และจงเป็นในสิ่งที่คุณต้องเป็นในชาตินี้ อย่าปล่อยให้ความฝันของคุณเหมือนไฟบนเค้กวันเกิด ถ้ามีคนใช้ลมปากเป่าเบาๆ มันก็จะดับไปแล้ว อย่าให้ลมปากของใครมาหยุดสิ่งที่คุณต้องทำ จงก้าวออกมา จงลงมือทำ และจงเป็นอย่างที่คุณฝันเอาไว้ครับ